การกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของ Reebok Basketball จะดีแค่ไหน คลิปนี้มีคำตอบไปดูกันเลยครับ เมื่อก่อนเนี่ย Reebok เนี่ย คือยุคแบบว่า แปดสิบ เก้าสิบ
ครับ
ข้อสูงเฮีย
เต็มเลย
เดี๋ยวนี้สมัยนิยม
ไม่มีแล้ว
เป็นข้อต่ำหมดแล้วเพราะนั้นรุ่นใหม่ของ
ข้อต่ำหมดแล้ว
Reebok เขาก็เลยทำการบ้านมา
ครับ
ว่าต้องทำเป็นข้อต่ำนะครับ
อ่า
และจากสีนี้สีเงินเงินดำมันสวยและมันดูเป็น
ครับ
Reebok ด้วย
ครับ
มันไม่ดูเป็นแบรนด์อื่น
อ่า
เนี่ยคู่เนี้ยมันดูเดี๋ยวดู
มันมีความเป็นเอกลักษณ์ของเขา
มันดูแล้วรู้สึกว่าเออเนี่ย Reebok
เพียงแต่ว่ามันเป็น modern Reebok
modern Reebok
basketball
พูดได้ดี
อ่าประมาณนั้นประมาณนั้น
modern ไม่พอแล้ว ต้องไปดูด้วยว่า performance อื่น ๆ จะเป็นยังไง
นั่นน่ะสิ
เช็คดู เอ็น บี เอ เหมือนชะตามันถูกขีด หัวใจมันเต้นดูแล้วเส้นเลือดผมสูบฉีด โคบี้เคอรี่ เอ็ม เจ หรือเลบรอนสามแต้มโคตรแม่นพวกเขาเลยตัวไปวางบอล อยากทำได้อย่างเขาเราจึงต้องฝึกเราจึงต้องฝน สั่งสมประสบการณ์เก็บเกี่ยวมามากล้น วันนี้เราพร้อมถ่ายทอดให้กับทุกๆ คนสามเทคนิคขั้นเทพลองเอาไปเปิดวน
ฉันมาจากเด็กน้อยที่มีความฝัน ใช้หัวใจและบาทลูกนั้น จนมาเป็นเอกอัน เอกอัน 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 Channel ตั้งแต่วันนี้ฉันนั้นพร้อมจะใช้ ใช้หัวใจทั้งหมดของฉัน เอามาเติมพลังเติมฝันของเธอให้กลายเป็นจริงโฮโฮ
โอ้โหพี่เอก นี่คือแบบรีวิวร้อนๆเลยนะ ดูดูเหงื่อดูเหงื่อ
กูหัวร้อน
เออ
ชัด ๆ เลยนะเฮีย
เออ
เบา
เบา แต่เบาจริงอ่ะ
feeling มันเบามาก
เออ
แล้วคุณผูกเชือกให้ดีนะรองเท้าไม่ติดอยู่กับเท้าเลย
อ่า
ผม crossover นะ
อืม
กระโดด layup
อืม
กระโดด rebound
jump shoot
jump shoot spin move กินข้าวมันไก่ โอ้โห
ยัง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 
กระชับดีมากเฮียผมรู้สึกว่ารองเท้ามันติดเท้ามาก
ดูดีดูดีดูดี อ่ะ
เคลื่อนไหวโคตรคล่องอะ
อ่ะ เอาจริง
traction
เฮียมองแวบแรกพี่เอกมันเป็นใสๆอ่ะแอบกังวลว่ามันจะแบบกินฝุ่นไหม
คือ traction เนี่ยมันคล้ายลายก้างปลา แต่จริงๆมันเป็นลายเหมือนแบบว่า
ครับ ขึ้นคลื่น
บูมแมลง
อ่าอ่าอ่าเหมือนบูมแมลง
เหมือนบูมแมลง
ใช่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 
โคตรหนึบ
โคตรหนึบ
หนึบดีด้วยหนึบไม่หัวทิ่ม
อืม
หนึบแบบ control ได้
อ่าอ่า
ที่สำคัญคือ material เป็นสองชนิด
ยังไง
ปูนได้
อ่า
indoor ดี
เออ ได้สองอย่างเลย
อันนี้ผ่านเลย E R S
ไอ้แดงแดงชมพูชมพูเนี่ยเหรอ
Energy Return System ซึ่งมาทั้งส้นและหน้าเท้าแบบเต็มๆ อ้วนๆ ใหญ่ๆ ถูกใจ
อ๋อ love เลย
มันกดน้ำหนักไปเว้ยรึบเด้ง
อันหนึ่งที่เฮียแอบเห็นพี่อาจจะไม่เห็นเว้ย ตอนพี่เอกเคลื่อนที่เว้ย
เออ
มันไม่มีการสั่นเลยเว้ย
เออ มันเสถียรมาก
มันกำลังดีอ่ะ
คือเหมือนถ้าลงข้างมันจะไม่เป็นอย่างนี้ใช่ป่ะ
เออมันมันไม่เลียวไปอ่ะ
แต่นี่มันแบบมันปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันแน่นเท้าพื้นติดตลอดแน่นโดยภาพรวมเลยนะ
เฮ้ย
จากทุกข้อที่ผมดีนะ
เออ
ผมยังไม่ได้ด่าสักข้อเลยว่ะ
เออ เออ มึงด่ายัง
ด่าเรื่องอะไรดีอ่ะ
ด่าไม่ออกเลย
ซื้อเถอะคุ้มโคตรคุ้มจัดเลยไม่เสียหาย
ได้ข่าวว่าพี่เอกซื้อแม่งสามพันมีทอนอ่ะ ทอนเยอะด้วย
ยอด